จากนี้ก็ใช้หลักการเดียวกัน โดยที่มื้อที่หนึ่งมื้อแรกเนี่ยนะคะ เราจะไปเริ่มต้นตอนกี่โมงก็ได้ เพราะว่านะคะ บางคนก็อยู่เวรดึกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ดีไซน์หน้าตาอาหารของตัวเองนะคะ ดีไซน์หน้าตาอาหารของตัวเองได้เลย แต่หมอจะเสริมให้นิดนึงนะ วันนี้หมอจะมาบอกพวกเราในเรื่องของว่าหลายๆคนก็จะเริ่มอยากจะลดน้ำหนักใช่ไหม ให้ไปฟังในคอร์สสรุปหนึ่งชั่วโมงนั้นนะ อันนั้นก็คือสามารถที่จะเริ่มต้นได้เลย พอฟังจบปุ๊บเริ่มต้นได้เลยนะคะ ทีนี้อยากให้พวกเราฟังหลายๆรอบนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะ ก็ลงมือทำ ทำ intermittent fasting แล้วก็จัดหน้าตาอาหารแบบ low carb good fat อ่ะ หลังจากนี้นะคะ เราก็เริ่มปรับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา อ่า เริ่มปรับให้กับเข้ากับไลฟ์สไตล์ของเรา อย่างในเรื่องของอาหารเนี่ยนะคะ ทุกคนที่เข้าไปฟังในคอร์สสรุปหนึ่งชั่วโมงก็จะรู้แล้วว่าหมอจะสรุปให้เลยนะคะ ว่าเริ่มต้นกินตอนกี่โมงก็ได้ เอาเท่าที่สะดวกใช่ไหม ในเนี้ยหลายๆคนก็รู้แล้วเราบอกโอ้โหหมอจั่วแคปชั่นมาแบบนี้หนูรู้แล้ว กินตอนกี่โมงน้ำหนักลดดีกินกี่โมงก็ได้ อ่าใช่ สำหรับในเคสเอ่อสี่สี่สิบสองเนี่ยนะ จะกินตอนกี่โมงเอาที่สะดวกเลยนะคะ แต่วันนี้ แต่วันนี้เดี๋ยวหมอจะมายกตัวอย่างให้พวกเราทุกคนได้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะว่าถ้าเกิดเราเข้าใจแล้วเราทำเป็นเราเก่งแล้วในเรื่องของการทำ intermittent fasting แบบ สี่สี่สิบสอง เนี่ยนะ แล้วถ้าเราจะพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีก เพื่อให้มันได้ผลมากขึ้นไปอีก เราจะทำยังไง อ่ะ เวลาไหนดี เดี๋ยวปูพื้นกันนะ ปูพื้นเผื่อว่าในนี้มีใครยังไม่ได้เข้าไปเรียนในคอร์สออนไลน์นะคะ เผื่อใครยังไม่ได้เข้าไปเรียนในคอร์สออนไลน์ เดี๋ยวหมอปูพื้นให้นิดนึง ว่าปกติแล้วเนี่ยหมอจะสอนในเรื่องของการทำ intermittent fasting แบบเริ่มต้นนะ ก็คือมื้อที่หนึ่ง มื้อที่สอง มื้อที่สามเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะกินให้พอรวบช้อนแล้วปุ๊บใช่ไหม คือในมื้อเราจะกินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม พอรวบช้อนแล้วปุ๊บ อ่า เราก็จะเว้นช่วงไปตรงเนี้ยสี่ชั่วโมงใช่ไหม จากมื้อที่หนึ่งห่างจากมื้อที่สอง สี่ชั่วโมงใช่ไหม มื้อที่สองห่างจากมื้อที่สามก็อีกสี่ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็พอจบมื้อที่สามรวบช้อนปุ๊บ ก็เว้นไปอีกสิบสองชั่วโมงใช่ไหม ถึงจะเริ่มกินมื้อแรกในวันถัดไปได้ อันนี้เป็นที่มาของการทำ intermittent fasting แบบเริ่มต้น อันนี้เบสิกสุดๆ ง่ายสุดๆนะคะ เอ่อ วิธีการหมออธิบายละเอียดมากแล้วนะ ในคอร์สหนึ่งชั่วโมงนะคะ ใครจังจำไม่ได้เดี๋ยวไปทบทวนนะ ในคอร์สสรุปหนึ่งชั่วโมงที่เป็นคอร์สการกุศลของเรานะคะ แต่ทีนี้ อ่ะ วันนี้หมอจะอธิบายให้เข้าใจมากขึ้นกว่านั้นไปอีกนะ สำหรับคนที่สมมุตินะ สมมุติว่าเริ่มต้นกินตอนสมมติ เจ็ดโมงถึงแปดโมง อ่า เจ็ดโมงถึงแปดโมงก็คือหนึ่งชั่วโมงใช่ไหม มันก็จะไปเริ่มกินอีกทีตอนเท่าไหร่คะ นับไปอีกสี่ชั่วโมง รวบช้อนเสร็จปุ๊บ นับไปอีกสี่ก็จะเป็นเที่ยงใช่ไหม สิบสองถึงสิบสาม เที่ยงถึงบ่ายโมง ใช่ไหมคะ ก็มีเวลากินหนึ่งชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นพอรวบช้อนเสร็จปุ๊บ เราก็นับไปอีกสี่ชั่วโมงใช่ไหม จาก สิบสาม ก็จะเป็นเท่าไหร่ สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ ก็จะเป็น สิบเจ็ด ถึง สิบแปด กินตอนห้าโมงเย็นไปจนถึง เอ่อ หกโมงเย็นใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นระยะเวลาในการกิน ถ้าเกิดว่าเราทำ สี่ สี่ สิบสอง เนี่ย ยกตัวอย่าง คือตัวอย่างเนี้ยหมอมีในคอร์สอยู่แล้ว แล้วก็เลยยกตัวอย่างอันเดิมของในคอร์สมาให้พวกเราได้ได้เข้าใจมากขึ้นนะคะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ชีวิตตอนช่วงกลางวันสมมติตาม ระยะเวลาการทำงานของออฟฟิศอย่างนี้แล้วกันเนาะเราก็จะกินกันประมาณนี้นะคะ ก็คือ กิน เจ็ดถึงแปดโมงจบปุ๊บ อ่าก็ไปเริ่มอีกทีเที่ยงถึงบ่าย มันก็จะเข้ากันกับไลฟ์สไตล์ของเราพอดี คือกินวันละสามมื้อ แล้วก็มีช่วงพักเที่ยง แล้วก็ไปกินอีกทีตอนหลังเลิกงานอย่างนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ทำงานแบบออฟฟิศนะคะ หรือ มีงานอย่างอื่นที่สามารถกำหนดระยะเวลากินข้าวที่แบบแตกต่างจากนี้ก็ใช้หลักการเดียวกัน โดยที่มื้อที่หนึ่งมื้อแรกเนี่ยนะคะ เราจะไปเริ่มต้นตอนกี่โมงก็ได้ เพราะว่านะคะ บางคนก็อยู่เวรดึกใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็ ดีไซน์หน้าตาอาหารของตัวเองนะคะ ดีไซน์หน้าตาอาหารของตัวเองได้เลย แต่หมอจะเสริมให้นิดนึงนะ กินมื้อที่หนึ่งกับมื้อที่สองเนี่ย ให้กินโปรตีนให้ถึง เพราะปกติช่วงกลางวันมันจะเป็นช่วงที่เราใช้พลังงานค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ เอ่อ เราก็คงไม่อยากจะไปแบบหิวตอนช่วงระหว่างมื้อแบบสายๆอยู่ยังไม่เที่ยงเลยหิวอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมื้อที่หนึ่งกับมื้อที่สองเนี่ยนะคะ ควรจะกินไขมันดีและโปรตีนจัดเต็มไปเลยนะคะ จัดเต็มจัดล้นเผื่อมื้อที่สามด้วยนะ สองมื้อเนี้ย มื้อที่หนึ่งกับมื้อที่สองเนี่ยนะคะ ถ้าใครกินสามมื้อนะ มื้อที่หนึ่งกับมื้อที่สองให้กินโปรตีนและไขมันดี เผื่อไปเลย และในมื้อที่สามเนี่ยนะคะ ควรจะลดปริมาณโปรตีนให้น้อยลง หรือว่ากินโปรตีนให้แบบไอตัวที่มันย่อยง่าย หมายถึงว่าเราก็จะไม่กินสเต็กหมูหรือว่าเนื้อสัตว์แบบเป็นแบบเยอะๆตอนเย็น เพราะว่าถ้าเรากินโปรตีนเยอะตอนเย็นตอนกลางคืนเนี่ย เราอาจจะนอนนอนหลับยาก เพราะตัวโปรตีนเนี่ยมันจะเป็นผลในเรื่องของการกระตุ้นร่างกายนะ มันจะทำให้ร่างกาย active อยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นในมื้อที่สามเนี่ยมันก็ควรจะเป็น อาหารที่ค่อนข้างเบาท้องนิดนึงนะคะ ปริมาณก็อาจจะน้อยหน่อย คือกินแค่ให้รู้สึกว่าเดี๋ยวฉันก็นอนละ เราก็จะได้ไม่จะได้รู้สึกว่ามีอะไรที่แบบมันอยู่ท้องได้จนถึงแค่ช่วงระยะเวลานอน เพราะพอเรานอนหลับปุ๊บเราก็แบบไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วใช่ไหมคะ เอ่อ การที่เรากินมื้อที่สามของเราเบาๆเนี่ยนะ มันก็จะทำให้มันไม่หนักท้องจนเกินไป การเข้านอนเราก็จะหลับสบายมากขึ้นนะคะ แล้ว แล้วก็เราก็ไม่ได้ใช้พลังงานอะไรอีกแล้วหลังจากนั้น ต่อไปอ่ะ แล้วถ้าเกิดว่าลดน้ำหนักเนี่ยนะคะ ให้ได้ผลดีที่สุดเนี่ย เราควรจะกินช่วงเวลาไหนตอนกี่โมง ถ้าดีกว่าเมื่อกี้ ดีกว่าเมื่อกี้คืออะไร ก็คือนี่อ่ะ เรียกกระดานมาอีกที เมื่อกี้กระดานบังเลยเอาออกไป อ่า ถ้าให้ดีกว่านี้อีกก็คือว่า เราก็ค่อยๆเลื่อนเวลานะคะเออจากวันละสามมื้อเนี่ยให้เหลือวันละสองมื้อ แต่ว่าน้องใหม่ ต้องฟังให้เข้าใจนะ ถ้ายังไม่เคยเริ่มเลยให้เริ่มสามมื้อก่อน นะ อย่าเพิ่งรีบก้าวกระโดดนะ เพราะถ้าเกิดว่าเราอะ ฟอร์สตัวเองมากเกินไป คือบังคับตัวเองเกินไป เพราะเพราะคิดว่าฉันอยากจะผอมเร็ว เพราะฉะนั้นฉันก็เอาหลักสูตรเร่งรัดไปเลยนะ กินแบบน้อยมื้อไปเลยเนี่ย มันจะทำให้เรา ไปไม่รอดไง ร่างกายเราก็จะแอนตี้ เพราะว่า ปกติเนี่ยเรากินจุบจิบกินทั้งวัน เรายังไม่ได้ปรับแก้ไขในเรื่องของพฤติกรรมการกิน ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยเนาะ แล้วอยู่ดีๆเราก็จะมาฝืนธรรมชาติของเราเนี่ยนะคะ มันจะทำได้ไม่นาน เราจะรู้สึกเลยแหละว่าแบบฉันไม่มีความสุข เออ คือ indicator ตัวหนึ่งที่จะวัดได้ก็คือความสุขในช่วงระหว่างวันนะคะ เราไม่ควรจะเครียดนะ ถ้าเกิดว่าเราทำถูกวิธี มันจะไม่มีความเครียดเลยนะ สมองเราก็จะแล่นแบบว่า โอ้ย คิดอะไรก็ออกปูดปราดนะคะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าใคร ที่เพิ่งเข้ามาเจอหมอก็ให้ทำ สี่ สี่ สิบสอง นะคะ ไปดูรายละเอียดในคอร์สออนไลน์ได้ ส่วนพอดูตรงนั้นเข้าใจแล้วเนี่ย ตอนนี้หลายๆคนในนี้ก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะคะ หมอจะอธิบายต่อเนื่องเลยว่าแล้วถ้าเกิดจะให้ได้ผลดีขึ้นกว่านี้อีกนะคะ ให้ทำแบบนี้ก็คือว่าจากเดิมเนี่ยนะ เรากินช่วงเรารวบสองมื้อนี้ค่ะ ให้มาเป็นมื้อเดียว แปลว่าในหนึ่งวันน่ะเราจะกินแค่สองมื้อ โอเคไหมในหนึ่งวันเราจะกินแค่สองมื้อนะคะ นั่นก็คือมื้อที่สามของเรายังเหมือนเดิม ก็ยังกินประมาณห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็น เหมือนเดิม แต่ว่ามื้อแรกของเราเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แต่ว่าเรารวบมื้อที่หนึ่งกับมื้อที่สองเป็นมื้อที่หนึ่งทีนี้มื้อที่หนึ่งตรงนี้เราควรจะกินกี่โมงดีอะช่วงมื้อเย็นน่ะถ้าเรากินประมาณห้าโมงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมื้อก่อนหน้านั้นน่ะอย่างน้อยเราก็ต้องเริ่มกินตอนเที่ยงใช่ปะเพื่อให้จบบ่ายโมงใช่ไหม แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับน้องใหม่ที่เข้ามาแล้วก็กินสามมื้อแล้วแล้วกำลังจะเริ่มกระเถิบไปเป็น สองมื้อนะคะช่วงระยะเวลานะช่วงระยะเวลาเนี่ยที่มันค่อนข้างจะเอาอยู่หมอเรียกแบบนี้แล้วกันนะก็คือ ช่วงแรกตื่นเช้ามาเนี่ยหมอเชื่อว่าหลายๆคนอ่ะไม่ค่อยหิวหรอกจริงไหมเป็นปะ หลายๆคนก็ไม่ได้หิวนะคะแต่อาจจะรู้สึกว่าเอออยากจะกินอะไรให้มันรู้สึกตื่นเฉยๆนะคะกินอาหารเยอะไปบางทีก็รู้สึกแน่นอึดอัดด้วยซ้ำอ่าหลายคนก็ไปพึ่งกาแฟอ่าแต่ว่าก็กินได้นะแต่แนะนำเป็นกาแฟดำนะคะที่แบบไม่ใส่นมน้ำตาลหรือใครที่จะแบบปั่นเนยปั่น ใส่ เอ็ม ซี ที oil หรือน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถทำได้นะก็สามารถทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีขึ้นกว่านั้นก็คือตอนเช้าถ้าเราไม่หิวเราก็ไม่ต้องกินเราก็ดื่มน้ำเปล่านะคะดื่มน้ำเปล่าทีนี้ร่างกายเราก็มันก็จะทนมาได้สักระยะหนึ่งอ่าพวกเราเป็นไหมน่าจะเป็นคล้ายๆกันนะหมอก็เป็นเหมือนกันก็คืออย่างวันเนี้ยหมอตื่นมาปุ๊บนะคะหมอก็ออกไปวิ่งตอนประมาณสัก แปดโมงเจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงนะคะไปวิ่งประมาณครึ่งชั่วโมงดำเลยนะคะวันนี้แดดแรงก็อย่างของหมอตอนเช้านี่ใช่ไหมหมอก็กินมื้อแรกเนี่ยก็ประมาณช่วงก่อนเที่ยง อ่าเพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเราไม่ไม่หิวไงแล้วก็ดื่มน้ำนะคะมันก็อยู่ได้มันเฉยๆคืออย่างหมอหมอฝึกมานานแล้วเพราะว่าบางวันหมอก็กินมื้อเดียวใช่ไหมแต่สำหรับน้องใหม่ที่กินสามมื้อแล้วอยากจะกระเถิบมากินสองมื้อเพื่อที่จะทำฟาสได้นานขึ้นนะคะหมอแนะนำว่ามื้อแรกอะประมาณสักนะสิบเอ็ดโมงถึงก่อนเที่ยงก็สิบเอ็ดโมงครึ่งประมาณนี้มันไม่เลทจนเกินไปนะคะคือลองสังเกตดูอ่ะอันนี้ส่วนตัวของหมอนะประมาณสักคือเราไม่ได้กินอะไรมา สิบกว่าชั่วโมงแล้วใช่ป่ะแล้วเราก็ไปออกกำลังกายมามันไม่มีผลหรอกค่ะมันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกอ่อนแรงหรอกมันทำให้เรารู้สึกแบบ active มีแรงด้วยซ้ำนะ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักสิบโมงเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอ่า อยากกินอะไรขึ้นมานิดๆนะอยากกินอะไรขึ้นมานิดๆทีนี้หมอก็เลยมากินตอนประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะสิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงกว่าถึงเที่ยงแล้วมื้ออีกมื้อหนึ่งก็คือมากินช่วงเย็นเลยนะคะก็คือประมาณ ห้าหกโมงเย็นสำหรับใครที่อยากจะล่นเวลานะคะจากสามมื้อลงมาเหลือสองมื้อนะก็เอา timing แบบที่หมอบอกไปนะก็คือแบบนี้นะ ช่วงแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าเรากินตามเวลาออฟฟิศของเราก็คือ เจ็ดถึงแปดโมงเที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็ห้าโมงเย็นถึงหกโมงเย็นเนี่ยกินไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ เราทำสี่ สี่ สิบสองคือกินสามมื้อนะคะ หลังจากนั้น ให้เราค่อยๆล่นเวลาลงมาล่นเวลาลงมานะใครที่ติดข้าวเช้าเนี่ยกินเร็วกว่านี้ก็ได้บางทีก็อาจจะล่นขึ้นมาเป็นสักสิบโมงก็ได้แต่ว่าช่วงมื้อเย็นเนี่ยถ้าเราทำงานมันก็จะไม่สะดวกถ้าเกิดว่าเราจะมากินสักสี่โมงไม่ไม่สะดวกใช่ไหมเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่มื้อเย็นเราจะขยับขยับเข้าไม่ค่อยได้แต่เราจะขยับออกได้เช่นว่ากินเป็นหกโมงเย็นหรือทุ่มนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าเรากินเลทไปมันจะไปชนกับเวลานอนของเรา เห็นปะเออพอมันชนกับเวลานอนเราจะรู้สึกอึดอัดเพราะฉะนั้นเวลาที่หมอแนะนำก็จะเป็นช่วงระยะเวลาประมาณนี้นะคะก็คือกินวันหนึ่งสองมื้อนะคะมื้อที่หนึ่งก็ให้กินตอนประมาณช่วง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงแล้วมื้อที่สองก็ไปกินหลังห้าโมงเย็นไปเลยอันนี้ก็จะเป็นช่วง เวลาที่ ลงตัวที่สุดนะในเรื่องของการกินอาหารเพื่อที่จะลดน้ำหนักนะคะก็คือวันหนึ่งสองมื้อสองมื้อนะสำหรับแบบคนที่แบบ fasting ได้นานมากขึ้นนะคะ ก็เริ่มกินเป็นสองมื้อ เอ่อ เราก็จะทรมานมาก <laughs> ไม่ค่อยหิวมากนะ เพราะ เพราะมันเป็น มันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เออ เราก็ยังทำงาน active อยู่ นะ แล้วก็ไม่ได้เป็นช่วงระยะเวลาที่นานเกินไป มื้อเช้าเราก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบหิวเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เลยทำให้เราทำวิธีนี้ได้ประสบความสำเร็จมากกว่าวิธีอื่น อย่าลืมนะ พันคนที่ฟังอยู่ใครยังไม่ได้เข้าเรียนในคอร์สออนไลน์คอร์สฟรีนะ คอร์สฟรีนะ อย่าเสียโอกาสนี้นะคะ ให้ไปลงเรียนในคอร์สฟรีที่หมอทำไว้นะคะ โดย โดยการไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เท่าไหร่ก็ได้ ไม่มีขั้นต่ำนะ ช่วยกันนะคะ คนละเล็กละน้อยได้หมดกี่บาทก็ได้นะคะ เอ่อ ไปบริจาคให้โรงพยาบาลแล้วก็เอาสลิปมาเพื่อจะเป็นตั๋วบัตรผ่านเพื่อที่จะเข้าเรียนในคอร์สออนไลน์สรุปลดน้ำหนักนะคะ หมอทำไว้แบบดีมากนะคะ คอร์สเนี้ยหมอจะเก็บไว้ตลอด คือมาทวนซ้ำได้ตลอดเวลา เอ่อ ใครมีลูกมีหลานก็เปิดให้ดูได้ที่บ้านนะคะ ทวนซ้ำได้ตลอดเวลา แต่ว่าหมอจะกำหนดระยะเวลาในการรับสมาชิกถึงแค่วันที่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะคะ แล้วจะรู้ว่าการทำ ไอ เอฟ หรือ intermittent fasting เนี่ยนะคะ เราไม่ได้อยู่ดีๆจะมาทำ ไอ เอฟ เลยไม่ใช่ แต่ว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของสารอาหารในมื้อ สารอาหารในมื้อจะต้องกินแบบ low carb good fat ถ้าเกิดว่าหิวแปลว่าอาหารในมื้อไม่พอ ต้องกิน good fat เพิ่ม ต้องกินโปรตีนเพิ่ม มันถึงจะไปต่อได้ในมื้อถัดไปนะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะอย่างวันนี้ที่หมอสอนว่ากินสองมื้อนะ ในภาพเนี่ยนะ กินสองมื้อแปลว่า เราก็จะต้องกินเยอะขึ้นอ่ะ เอ่อ จากสามมื้อมาแบ่งครึ่งเหลือสองมื้อ สามมื้อในวัน เอาสามมื้อเนี่ยมารวมกันแล้วแบ่งครึ่งเป็นสองมื้อ คนที่ทำ fasting อ่ะจะมีแรงเยอะมากกว่าคนที่กินบ่อย อันนี้เรื่องจริงนะคะ แล้วก็มีคนเก็บ Data มาแบบโอ้เยอะแยะมากมาย ในทางการแพทย์ก็พรูฟแล้วว่า ถ้าเรากินน้อยมื้อเนี่ย พลังงานในเซลล์เราอ่ะมันจะมันจะเยอะกว่าการที่เรากินหลายๆมื้อด้วยซ้ำนะคะ เอ่อ หมอจะมีหลายคอร์สบอกไว้แบบนี้ก่อนนะ มีคอร์สจ่ายตังเรียนก็มีนะ ก็คือคอร์สที่จ่ายตังเรียนคือหนึ่งคอร์สติวเข้มลดน้ำหนักนะคะ ถ้าใครอยู่ในนั้นแล้วก็หน้าปกสีเหลืองๆนะคะ เป็นกลุ่มคอร์สสีเหลืองนะคะ เป็นคอร์สติวเข้มลดน้ำหนัก ราคาคอร์ส ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ เอ่อ อันนั้นก็จะละเอียด เอ่อ ละเอียดกว่า เอ่อ ในคอร์สสรุปอยู่แล้ว เพราะว่านั้นหมอสอนไปสี่ชั่วโมงนะ แล้วก็อันที่สองก็จะเป็นคอร์สเบาหวานนะคะ คอร์สเบาหวานหายได้ไม่ใช้ยาราคาคอร์ส หกพันเก้าร้อย บาท แต่สองคอร์สเนี้ยตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะ ก็คือสองคอร์สเนี้ยจ่ายราคาคอร์สเบาหวานคอร์สเดียวก็แถมคอร์สติวเข้มลดน้ำหนักให้เลย แปลว่า เอ่อ ใครที่ลงทะเบียนคอร์สแบบจ่ายตังค์นะ หกพันเก้าร้อย ก็จะได้เรียนสองคอร์สนะคะ จนถึง สามสิบ เมษายนนี้เหมือนกัน อ่ะ ถ้าใครสนใจ ใครเป็นเบาหวานหรือว่าตัดสินใจว่าจะเป็นนะคะ นะก็ หกพันเก้าร้อย ก็จะได้เรียนสองคอร์สนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเอ่อคอร์สที่เป็นคอร์สการกุศลเนี่ยหมอทำขึ้นมาแล้วเปิดรับนักเรียนเนี่ยวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานะคะ คอร์สนี้เนี่ยก็คือจะสรุป พื้นฐานในเรื่องของการลดน้ำหนักสำหรับคนใหม่เลยนะ เริ่มต้นจากศูนย์ ก็ในคอร์สการกุศลเนี่ยบริจาคให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์กี่บาทก็ได้นะ สรุปก็คือตอนนี้มีอยู่สามคอร์สนะคะ ก็คือ คอร์สติวเข้มลดน้ำหนักกับคอร์สเบาหวานหายได้ไม่ใช้ยาที่มีโปรโมชั่นอยู่ในเรื่องของคอร์สเรียนถึงสิ้นเดือนนี้เหมือนกัน หกพันเก้าร้อย ได้เรียนสองคอร์สกับอีกตัวหนึ่งก็คือคอร์สการกุศลนะคะที่บริจาคไปให้กับโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ อันนี้บริจาคกี่บาทก็ได้นะคะ แล้วก็เข้าไปเรียนในคอร์สการกุศลนี้ได้เลย เป็นคอร์สพื้นฐานสำหรับน้องใหม่ เอาล่ะ แล้วเราก็จะมาเจอกันนะจ๊ะ ทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะ ตอนสองทุ่มนะ เวลาดีๆแบบนี้ วันนี้ไปก่อนนะจ๊ะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ love ๆนะคะ บ๊ายบาย